พรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้ ห้า คู่เลยนะครับ วันนี้ก็มาจัดให้เน้นทั้งหมด ห้า คู่หรือว่าทุกคู่เลยดีกว่าสำหรับในเรื่องของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ แต่ใครชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย และใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้าบอกกันนะครับ แล้วมาเจอกันอีกทีตอนช่วงเวลาไลฟ์สดครับหกโมงครึ่งนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาเจอกันในไลฟ์สด แล้วอย่างหนึ่งอย่าลืมเลยนะครับใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับก็เปิดไปที่คู่แรกเลยครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของทางเอฟเวอร์ตันนั่นเองนะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องสถิติเองนะครับผมเป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนครับโดยการที่แข่งขันมาสี่เกมหลังสุดเป็นแมนยูชนะทุกนัดนะครับและมาดูในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันครับกับการที่แมนยูแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้คาบ้านเนี่ยมันไม่ได้ดูแย่นะครับนัดนั้นผมยอมรับว่าแมนยูในเรื่องของการตั้งแผนในเรื่องเกมรับเนี่ยก็พอใช้ได้ครับก็ถือว่าดูดีเลย แต่ต้องบอกว่าเจอทีมอย่างแมนซิตี้ครับเปิดเกมแรกยากอยู่แล้ว หรือก่อนหน้านั้นครับในการที่ชนะนอตติงแฮมเพียงแค่ หนึ่งศูนย์ ครับหรือแพ้ฟูลแลมคาบ้านเนี่ยไอ้สองนัดนั้นนะครับผมต้องบอกว่าดูย่ำแย่อย่างมากกับการกระทางเอเวอร์ตันครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ฟอร์มย่ำแย่ครับเจ็ดเกมหลังสุดแล้วที่เขายังหาชัยชนะใครไม่ได้เลยโดยการที่เสมอไปสี่ครับแล้วก็แพ้ไปถึงสามฟอร์มโดยรวมดูย่ำแย่มากนัดล่าสุดก็โดนเวสต์แฮมกดไปสี่ประตูหนึ่งนะครับผมย่อยยับกันเลยทีเดียว แล้วมามองในเรื่องตัวความพร้อมครับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ยังมีปัญหาเรื่องเดิมๆครับในเรื่องแนวรับส่วนใหญ่หรือจะเป็นในเรื่องแนวรุกครับก็รอตัวที่มันรอกลับมานะผมถ้ายังเป็นในเรื่องของมาคัสแรชฟอร์ดเองนะครับผมที่ยังไม่ได้ปรับตัวในเรื่องของความเห็นแก่ตัวนะครับผมหรือจะเป็นในเรื่องของการนาโชเองถ้ายังไม่จ่ายเพื่อนนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องยากหน่อยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชนะได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเขาปรับเปลี่ยนเล่นตั้งใจเล่นกันแบบจริงๆจังเนี่ยผมก็มองว่าแมนยูยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วในเรื่องคุณภาพนักเตะเอง หรือจะเป็นในเรื่องของชื่อชั้นทีมเองนะครับกับกันกับในเรื่องของทางเอเวอร์ตันครับความพร้อมก็มาแน่นเลยขาดแค่หลักๆก็คือเดเล่ลี่ครับหรือจะเป็นในเรื่องของคูโนเฟลแต่ที่เหลือพร้อมหมดครับอย่างโดมินิกคาเวอร์เลวินครับแดนกลางก็ทางแจ็คเฮริสันอะไรนี้ก็กลับมาพร้อมแล้วครับอันนี้คือต้องวัดเลยว่าทางแมนยูครับจะเล่นในรูปแบบไหน แต่ถ้ามองในเรื่องของคุณภาพเกมนะผมในเรื่องของโดยรวมนะครับผมถ้าตั้งใจจริงผมมองว่าแมนยูชนะได้อย่างแน่นอนครับแล้ววันนี้เล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยจะแพ้ไม่ได้ครับถ้าแพ้เนี่ยเทนฮากเนี่ยเก้าอี้ร้อนแล้วครับตอนนี้ผมเลยมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อาจจะเฉือนชนะได้ครับหนึ่งประตูมีเห็นครับนัดนี้ขอมองไปที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สองครับเป็นหมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตันครับเปิดมารีเน็กต้อนรับการมีกันทางเจ้าสัวน้อยฟูลแลมนั่นเองนะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันครับก็ต้องบอกว่านัดล่าสุดเนี่ยเป็นทางฟูลแลมที่ทำได้ดีกว่าแต่ในฤดูกาลก่อนนี้นะครับผมก็จบที่เสมอทั้งสองนัดเลย แต่ต้องบอกว่าในเรื่องของวูฟเองนะผมณปัจจุบันนี้นัดล่าสุดไปแพ้นิวคาสเซิลถึงสามประตูศูนย์ครับแต่ถ้าบอกว่าในเรื่องเกมในบ้านครับก็ต้องบอกว่าวูฟดูดีนะเพราะว่าในเรื่องของนัดล่าสุดเนี่ยก็ชนะในเรื่องของไบรตันโฮปมาก่อนนั้นก็ชนะเชฟฟิลด์มานะผมทีมระดับอย่างนี้คือวูฟเก็บหมดเลยนะครับกับกันกับในเรื่องทีมเยือนครับอย่างทางฟูลแลมนัดล่าสุดก็ชนะไบรตันมาหรือจะบุกไปเยือนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาก็ชนะมาได้ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะผมความมั่นใจของทางฟูลแลมถือว่ามาเต็มเลย แต่ถ้าให้มองในเรื่องตัวความพร้อมวูฟครับก็ต้องมารอดูว่าควางฮีชานจะพร้อมไหมถ้ายังไม่พร้อมเนี่ยผมมองว่าแนวรุกก็อาจจะดูฝืดอยู่กับกันกับในเรื่องของฟูลแลมครับเจ้าปริญญาก็น่าจะกลับมาพร้อมในนัดนี้แล้วครับแนวรุกก็พร้อมหมดอย่างทางโรดิโก้คาร์โยก็พร้อมแล้ว ก็ต้องบอกว่าในเรื่องความพร้อมเนี่ยก็ใช้คำว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่เลยแต่ถ้าให้มองเรื่องมาตรฐานโดยรวมครับในเรื่องแผนแดนกลางเนี่ยผมยกให้ทางฟูแล่มดีกว่าอยู่แล้วแต่ถ้าให้มองเรื่องเกมรับเนี่ยทางวูล์ฟแฮมป์ตันถือว่าเหนียวแน่นแน่นอนแต่อยู่ที่ว่าวูล์ฟแฮมป์ตันจะรับหรือไม่นะครับผมแต่ถ้าให้มองจริงแล้วถ้าให้มองในเรื่องของโดยรวมนะถ้าจะเอาปริญญาไม่พร้อมหรือจะเป็นในเรื่องของวางฮีชานไม่พร้อมเนี่ยในเรื่องแนวรุกของสองตัวนี้นะผมก็อาจจะดูฝืดมากเกินไปครับนัดนี้ผมเลยมองว่าเต็มที่ก็จบเพียงแค่หนึ่งประตูหรือสองประตูครับไม่ถึงสามอย่างแน่นอนครับนัดนี้ผมมองว่าการที่เรากดสกอร์ต่ำดูเชียร์สบายสุดครับตอนนี้ขอมองไปที่ต่ำคู่วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ด้วยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สามที่ผมจัดให้ครับเป็นคริสตัลพาเลซครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางลูตันทาวน์นั่นเองคู่นี้ที่เคยเจอกันครับก็ส่วนมากมักจะเป็นเจ้าบ้านครับแต่ว่าในเรื่องของนัดล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็เป็นลูตันทาวน์เปิดบ้านชนะทางคริสตัลพาเลซไปได้ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นะครับแล้วก็ในเรื่องฟอร์มของทางพาเลซเองนัดล่าสุดครับไปแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์มาสามประตูหนึ่งครับก็ขึ้นนำมาก่อนนะแล้วก็โดนรัวสามลูกเลยแต่ว่าเกมในบ้านเนี่ยก็ชนะเบอร์ลี่มานะผมเกมในบ้านก็ถือว่าไม่ได้ดูแย่ครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวครับแพ้กับเชลซีครับแต่ที่เหลือเขาชนะแล้วก็เสมอหมดกลับกันกับในเรื่องทีมเยือนครับอย่างทางลูตันครับแพ้มาแล้วห้าเกมติดครับฟอร์มโดยรวมดูย่ำแย่ครับก็ต้องบอกว่าคนละเรื่องกันเลยก็ต้องพูดตามตรงนะทางอย่างลูตันทาวน์เองถามว่ายังมีลุ้นในเรื่องของการเลื่อนชั้นอยู่ไหมนะผมเขาก็ยังมีอยู่เพราะว่าตามนอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่เพียงแค่สี่คะแนนกลับกันกับในเรื่องของทางพาเลซครับยังมีโอกาสตกชั้นอยู่ไหมก็ถามว่ายังมีอยู่ครับถ้ายังฟอร์มดูย่ำแย่อย่างนี้ยังดูแบบจบเสมอจบแพ้อะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ทางลูตันชนะรัวเนี่ยแต่ถามว่ามันเป็นไปได้ยากไหมก็ยากครับพูดตามตรงมันออกยากอยู่แล้วในเรื่องของการที่จะเป็นในเรื่องของทางลูตันทาวน์จะชนะรัวๆเลยและทางพาเลซจะแพ้รัวๆเลยเนี่ยเท่ากับว่าในเรื่องของความกดดันนะครับผมก็ต้องพูดตามตรงว่าทางพาเลซอาจจะดูแบบว่าสบายๆกว่านะครับผมเล่นสบายกว่าเนี่ยและอีกอย่างคือเล่นในบ้านด้วยและบังคับชนะหนึ่งประตูถามว่าทางพาเลซทำได้ไหมผมก็มั่นใจว่าทางพาเลซวันนี้มีภาษีที่ดีกว่าครับนัดนี้ขอมองไปที่ทางคริสตัลพาเลซเปิดบ้านจะชนะได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วไปดูคู่ที่สี่ครับเป็นในเรื่องของบอร์นมัธครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้นัดแรกครับเจอกันมาก็เป็นในเรื่องของทางบอร์นมัธบุกไปเยือนนะชนะมาได้ถึงสามประตูหนึ่งครับก็เท่ากับว่าในเรื่อง head to head ทางบอร์นมัธดีกว่าอย่างชัดเจนครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องของฟอร์มณปัจจุบันนี้ของบอร์นมัธครับก็มีแค่นัดล่าสุดนะที่ชนะเบอร์ลี่มาแต่ก่อนหน้านั้นถึงหกเกมติดแล้วที่เขาไม่ชนะใครโดยการที่เสมอไปสี่แพ้ไปถึงสองครับกลับกันกับในเรื่องทีมเยือนครับอย่างในเรื่องของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับนัดล่าสุดโดนอาร์เซนอลกดไป หกศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นอีกนะครับผมก็แพ้วูฟแฮมตันแพ้ไบรตันถือว่าฟอร์มดูย่ำแย่อย่างมากและมาตรฐานในเรื่องเกมรับของทางเชฟฟิลด์เองก็ดูย่ำแย่อย่างชัดเจนเลยนะครับผมแล้วมาดูในเรื่องความพร้อมครับสองทีมนี้ครับมีปัญหาหลักคือในเรื่องแนวรับทั้งคู่ทั้งในเรื่องของบอร์นมัธเองหรือจะเป็นในเรื่องของทางเชฟฟิลด์เองขาดตัวหลักไปทั้งนั้นเลยนะครับผมแต่ถ้าให้มองเรื่องความพร้อมที่มันดูดีกว่าก็ต้องพูดตามตรงว่าทีมอย่างบอร์นมัธดูดีกว่าอย่างชัดเจนครับแต่ต้องพูดตามตรงว่าในเรื่องของลำดับเองเนี่ยทางเชฟฟิลด์ก็แทบจะหมดหวังและกับการที่จะอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อครับมีแค่ว่าจะจบบ๊วยหรือรองบ๊วยแค่นั้นเองแต่กลับกันกับเรื่องบอร์นมัธครับก็ถือว่าชิวๆแหละเล่นแบบสบายๆครับแต่ว่าวันนี้เล่นในบ้านไงแต่ต้องบอกว่าจุดหลักๆจุดดีของทั้งสองทีมนี้คือในเรื่องการจบสกอร์ครับส่วนมากนัดที่เขาแพ้หรือไม่ได้เจอทีมที่มันห่างชั้นมากเกินไปเนี่ยทั้งสองทีมนี้จะมีสกอร์ให้ดูให้เห็นตลอดเลยนะครับและอีกอย่างนะครับบอร์นมัธเปิดมาบังคับชนะสองประตูผมมองว่ามันดูเยอะไปถ้าให้ลุ้นแบบชิวๆสุดๆเนี่ยผมก็มองว่าการที่เราลุ้นสูงเนี่ยดูสบายสุดครับนัดนี้ขอมองไปที่ทางสูงคู่บอร์นมัธได้เลยนะครับ แล้วไปดูคู่สุดท้ายครับเป็นในเรื่องของทางอาร์เซนอลครับเปิดบ้านต้อนรับกันไปเยือนทางเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้นะคู่นี้ที่เคยเจอกันครับก็เป็นอาร์เซนอลที่ทำได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมแต่วันนี้ต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลเปิดมาดูเวอร์มากครับบังคับชนะสองประตูนะครับผมก็ดูเยอะเกินไปครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องฟอร์มของทางอาร์เซนอลดูดีอยู่แล้วนะผมและยิ่งในเรื่องของเกมในเอมิเรตส์นะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปสามครับแพ้ไปสองแพ้กับลิเวอร์พูลกับเวสต์แฮมครับแต่สองนัดหลังสุดเนี่ยในการที่เขาเจอนิวคาสเซิลหรือจะเป็นลิเวอร์พูลครับคริสตัลพาเลซทางอาร์เซนอลทำได้หมดเลยนะครับกับการใหญ่เรื่องของเบรนท์ฟอร์ดครับที่ฟอร์มดูย่ำแย่กว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนครับแล้วก็ห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปเพียงแค่นัดเดียวเสมอไปหนึ่งครับและแพ้ไปถึงสามนัดล่าสุดเสมอเชลซีมาก็จริงแต่ต้องบอกว่าในเรื่องมาตรฐานมันดูมีความห่างชั้นกันมากเกินไปนะผมและอาร์เซนอลเนี่ยกับการที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้กับทางลิเวอร์พูลตัดแต้มมันเองครับถ้าเสมอขึ้นมาเท่ากับว่าอาร์เซนอลจะแต้มเท่าลิเวอร์พูลนะครับและเหมือนจะได้เรื่องของ head to head ด้วยที่ดีกว่าอาจจะขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งก่อนเลยนะครับผมก็ต้องมารอลุ้นผมมั่นใจว่าอาร์เซนอลเขาก็ต้องมาเน้นในเรื่องของการชัวร์สกอร์อยู่แล้วนะผมการที่จะมาลุ้นลูกสองเลยผมก็มองว่าอาจจะยากหน่อยเพราะว่าในเรื่องของเบรนท์ฟอร์ดเองในเรื่องตัวความพร้อมเบรนท์ฟอร์ดเองก็ไม่ได้ดูแย่ครับผมก็มองว่าอาร์เซนอลมันเปิดมาดูเวอร์เกินไปครับบังคับชนะสองประตูผมมองว่าไม่น่าถึงครับเต็มที่ก็น่าแบบเฉือนๆครับนัดนี้ขอมองไปที่ทางเบรนท์ฟอร์ดไว้ดีกว่านะครับวันนี้ก็จัดไปเน้นทั้งหมดห้าคู่เลยนะผมสำหรับในเรื่องของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับตัวแรกครับก็มองไปที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตัวที่สองมองไปที่ทางต่ำวูฟนะตัวที่สามมองไปที่ทางคริสตัลพาเลซครับตัวที่สี่ครับมองไปที่ทางสูงบอร์นมัธและตัวที่ห้ามองไปที่ทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับวันนี้ก็จัดไปห้าคู่สำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้าบอกกันได้นะและก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มของเราอย่าลืมไปดูหน้าช่องนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ